SunitJo Travel Channel ครับนี่ครับผมมาแล้วครับมาถึงแหล่งของปลาสลิดนะฮะ ขึ้นชื่อว่าปลาสลิดบางบ่อนะ เป็นปลาสลิดที่ขึ้นชื่อที่สุดของประเทศไทยเลยนะฮะ มีโอกาสได้มาครั้งแรกนะฮะตื่นเต้นนะฮะเยอะมากนะฮะดู โอ้โห ที่นี่เขาจะทำเป็นบ่อนะเป็นบ่อเลี้ยงปลาสลิดนะฮะนี่ฮะ ไข่แน่นๆนั้นเลยฮะด้านโน้นนะเดี๋ยวพาชมนะ ไข่เยอะนะ อันนี้บ่อบ่อปลาสลิดเหรอข้างหลัง อ๋อ นี่กำลังเก็บนะนี่นี่เขาซื้อเหรอพี่ นี่เขาสั่งนะดูดิขายกันเป็น ขายกันเป็นกะละมังเลยอ่ะ โอ้ ขายเป็นกะละมังอย่างนี้เลย โลเท่าไหร่ไม่ทราบแล้วเนี่ย อาจจะพาไปดูก่อนกัน โอ้โหนี่นี่ไข่มันไข่จุกเลยนี่ นี่ ดูไข่แล้วก่อนนี่ไข่มัน ตากสองด้านเลยนะ โอ้โห นี่ครับ เขาจะตากแค่แดดเดียวนะ ปลาสลิดแดดเดียวนะฮะสามารถทอดแล้วก็ กินอร่อยนะนี่ครับมีแมงงแมงวันด้วยแต่ว่าไม่มากนะแสดงว่าเขาไม่ได้ใส่ยานะ เนี่ยอือ ตัวนี้มีไข่ตัวนี้มีไข่ ตัวนี้มีไข่ครับอู้มีไข่ด้วย เยอะมาก อือหือ นี่นี่แถวนี้แถวนี้แถวนี้ก็สวยแถวนี้ก็สวยนี่ดูทั้งแถวเลย นี่โอ้นู่นนู่นนู่นด้านนู้นก็กำลังเก็บ กำลังเก็บปลาสลิดนะฮะ ปลาสลิดของแท้ต้องบางบ่อ เยอะมากเยอะมากนี่ ทำกันเป็นอุตสาหกรรมเลยนะฮะนี่ดูดิหลายกิโลมากแล้วนั่นน่ะโอ้โห มันจะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นี่โซนนี้เป็นไซส์ใหญ่นะ โซนนี้ไซส์ใหญ่ครับ นี่ไซส์ใหญ่เท่าฝ่ามือเลย เท่าฝ่ามือเลยนี่ อู้ใหญ่มากเท่าฝ่ามือเลยเขาตากแค่แดดเดียวเหรอ วันหนึ่งก็ตากแดดเดียวเนาะแล้วก็เก็บเลย นี่ฮะ เอาไปดูด้านนี้ไปดูด้านนี้ ด้านนี้เขาจะ ทำเป็นแพ็คเลยนะ โอ้ นี่อันนี้จะทำเป็นคู่เป็นคู่ละสิบนะสองสี่หกแปดสิบสิบตัวนะฮะสิบตัว มันก็เป็นของสดนะฮะจะอาจจะมีแมงวันบ้างนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ยาเนาะนี่ครับ มาเป็นมาเป็นแพ็คนะแบบนี้ แพ็คแพ็คละสิบตัวนะฮะนี่ เอาไปดูมุมนี้บ้างนะ
น่าจะสามร้อยสี่ร้อยตัวนี้
ร้านเจยุ้ยนะร้านเจยุ้ย
เดินเดินเร็วๆเดินเร็วๆ
สลิดบางบ่อนะฮะ ตัวนี้จะเป็นติดทะเลใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ไม่อันนี้เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงมีบ่อ
อันนี้เขาไม่ได้ไม่ไม่ใช่อ่าไม่ใช่บางบ่อใช่ไหมเป็นทะเลแล้ว
อันนี้อันนี้บางบ่อแหละ
อ๋อ
ปลาสลิดมันเป็นปลาน้ำจืดเป็นปลาน้ำกร่อย
ปลาน้ำจืดปลาน้ำก่อย
ปลาน้ำจืดแหละอันนี้ นี่ แล้วมันจะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่เขาเลือกเอา
อ่า
นี่ นะครับบรรยากาศ เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอไปดูที่ตรงนั้น ฝั่งเยอะ ฝั่งเยอะนะตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า
นี่มาดูกันใครไม่เคยเห็นแหล่งผลิตนะ แหล่งผลิตที่ใหญ่ที่สุด ในบางบ่อนะฮะอยู่ไม่ไกลจากทะเลเลยนะฮะ ที่นี่ อยู่เขตสมุทรปราการเยื้องๆไปทาง ฉะเชิงเทราแล้วนะฮะนี่ครับปลาสลิดบางบ่อนะ แหล่งกำเนิดของปลาสองน้ำนะปลาน้ำจืดนะฮะ นี่ครับสวยมาก มีโอกาสได้ให้เพื่อนๆได้ดูนะว่ามันเยอะขนาดไหนนะ เวลาเขาทำขายนะไปล่ำเป็นสันนะทอดเนื้อมันมากนะฮะ จะมีสองแบบนะปลาสลิดไข่กับปลาสลิดไม่ไข่นะ นี่ครับ ร้านนี้ใหญ่ที่สุด ราคาเริ่มต้นที่ร้อยร้อยยี่นะอันนี้เป็นราคาส่งนะฮะราคาส่ง ร้อยแปดนะฮะ ต่อกิโลนะฮะร้อยยี่สิบนี่ไซส์เล็กสุดนะ ร้อยยี่ร้อยสี่ร้อยหกร้อยแปด เป็นร้อยแปดสองร้อยน่าจะเป็นเป็นไข่นะฮะ สลิดไข่นะ นะฮะแต่เริ่มต้นที่ร้อยกว่าบาทเองนะฮะก็ไม่แพงนะ
บรรยากาศ
นี่ครับเยอะมาก เฮ้ยมีแมวด้วย
ตรงนี้มันเป็นบางบ่อหรือบางด่าน
<laughs> มีแมวขโมยปลาย่างด้วย
จะเลยคลองด่านมาหน่อยครับ
เอาเลยของด่าน
อ๋ออันนี้คือคลองด่านแล้ว
จะเป็นเส้นบายพาสสายเก่าอะ
มีมีไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่นี่
อ๋ออันนี้เราจะเข้าเขตเอ่อฉะเชิงเทราแล้ว
นี่ไซส์ใหญ่โอ้ยไซส์ใหญ่นี่เขตฉะเชิงเทราแล้วเหรอ
เข้าเขตบางประกง
อ๋อนี่ราคา นี่โอ้ยเบอร์ยี่สิบสอง นี่ฮะ
นี่
โอ้
นี่
ใหญ่มาก
เออ
นี่ฝ่ามือ นี่ฝ่ามือผู้ชายนะ
น่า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 กินเนาะพี่เนาะ
เท่าเท่ากับฝ่ามือผู้หญิงอ่ะ
โอ้โห
เออ
น่ากินน่ากิน
นี่
เอาไปทอดเนาะ
ทำกันเป็นล่ำเป็นสันเลย อันนี้เป็นร้านที่ว่าเขามีแม่ค้ามารับอีกทีหนึ่งนะ แสดงว่าเป็นเจ้าใหญ่นะ เจ้าใหญ่ แล้วก็คนจะเอารับไปขายแถวพระรามสองแถว เอ่อถนนสายหลักต่างๆนะ ที่วางขายข้างๆทางนะฮะ ก็เป็น ปลาสลิดที่มาจากแหล่งที่นี่ทั้งนั้นเลยนะฮะ ที่นี่จะมีหลายหลายเจ้านะฮะเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับเอเจนเอเจนต์รายใหญ่นะ ร้านนี้เป็นอีกร้านนึงเป็นร้านปลาสลิดเจยุ้ยนะนะครับ นี่แล้วก็มาชั่งกิโล อืม นี่ชั่งกิโล อันนี้เบอร์ใหญ่เนาะ ยี่สิบสองนี่คือเบอร์ใหญ่เหรอ เบอร์ใหญ่โลเท่าไหร่
แล้วแต่ว่า
ตัวใหญ่
ราคาส่ง
ขาส่งผมบอกไม่ถูกครับ
อ๋อ
ต้องถาม
ต้องต้องต้องไปดูทางร้านนู้น
อ่า เห็นเขาบอกว่าสองร้อย
อืม
เริ่มต้นที่ร้อยยี่สิบบาท
อืม
เป็นเบอร์เล็ก
ไม่แต่มันต้องสั่งเยอะไงเป็นสิบกิโลอะไรเงี้ย
อ่าถ้า
มันต้องสั่งยี่สิบโลขึ้นไปอะ
อ่าอ่า ใครสั่งเยอะก็จะได้ส่วนลดเยอะ ใครสั่งน้อยก็ได้ส่วนลดน้อยนะครับเจ้าเล็กเจ้าใหญ่ว่ากันไป
ใช่ ใช่
นี่ครับ ไปดูเขาห่อกันดีกว่า นี่ อันนี้เขาจะห่อนะ แพ็คละสิบตัว สิบตัวนี่เป็นไซส์เล็กนะฮะ อันนี้น่าจะอยู่ที่ร้อยยี่สิบบาทนะ แบบนี้นะฮะ แพ็คละ หนึ่งกิโลร้อยยี่สิบบาทนะ สิบตัวนะฮะ นี่ทำเป็นแพ็คเป็นแพ็คเลย โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ น่าสนใจมากนะฮะ อ่าสำหรับใครที่มาเที่ยวแถวบางบ่อนะฮะ ก็แวะมาชมได้นะฮะ ชมแล้วก็มาแวะซื้ออุดหนุนได้นะฮะ ซื้อปลีกซื้ออะไรก็มีขายนะแถวนี้นะ เนี่ย อันนี้เป็นแพ็คสิบตัวนะ เขาจะตากรวมกันเลยนะ นี่ครับ จะต้อง อู้วันนี้แดดดีอะ แดดดีแสดงว่าวันนี้แดดแรงมากนะ ตะวันตรงเพ่งเลยนะนี่ ดู พระอาทิตย์ตรงหัวเลย เขาก็จะรีบเก็บนะ ถ้าวันไหนฝนตกก็ต้องรีบรีบนะฮะ รีบเก็บ แต่วันนี้แดดดี ปลาสลิดแห้งเร็วก็ได้เก็บเร็วนะ ก็เริ่มจากตั้งแต่ตอนเช้านะ พอตอนเที่ยง เอ้า ช่วงนี้ก็บ่ายสองบ่ายสามไปแล้วก็เก็บนะ เริ่มตากตั้งแต่แปดโมง นี่ครับ อือหือ เล่นกันเป็นกะละมังอย่างนี้เลย มูลค่าเยอะมากนะฮะ อ๋อ นี่คัดไซส์นะ คัดไซส์ คัดไซส์ด้วย คัดไซส์ด้วย โอ้โห นี่เป็นไซส์ใหญ่นะ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ อ่า เสร็จแล้วก็แบก อ่า เสร็จแล้วก็ได้แล้วไซส์ใหญ่นะ มาดูไซส์ใหญ่กันนี่ โอ้โห ใหญ่มาก นี่น่าทอด น่ากินมากนะฮะ ทอดกับไฟไออ่อนๆนะฮะ ค่อยๆสุกนะ แล้วก็ เอาอย่าเร่งไฟนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวปลาจะไหม้มันจะขมนะ ให้เร่งไฟอ่อนๆนะ ปลาสลิด แล้วก็กินกับข้าวสวยร้อนๆน้ำพริกนะ สุดยอดนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ปลาสลิดเจยุยนะฮะ แถวบางบ่อปลายๆมาถึงจะเข้าเขตฉะเชิงเทราแล้วนะฮะ ด้านนี้นะ ติดทะเลนะ ไม่ไกลจากทะเลเลยนะฮะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe นะฮะ สวัสดีครับ